It's showtime!
Charlie! You taking care of my little girl? You better be. Oh, I'm the only one that matters. See, you mess with my daughter, and now I am going to fuck you!
Lucifer Morningstar คือหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังที่สุดในเรื่อง Hazbin Hotel และ Helluva Boss และยังเป็นแดดดี้ที่ใครหลายคนชื่นชอบอีกด้วย เรียกว่าปักเมนกันวุ่นเลย ว่าจะเทใจให้อลาสเตอร์ใจเกเร หรือว่าป๊าผู้แสนดีกันแน่ เพราะงั้นคลิปนี้เราจะไปเจาะลึกประวัติความเป็นมาและข้อมูลทั้งหมดของป๊าลูกัน ว่าตัวละครสุดโกงตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนอื่นขอแจ้งทุกคนก่อนนะครับ โน้ตเอาไว้เลยก็ดี คือเนื่องด้วยตัวละคร Lucifer เนี่ยเขาจะมีบทบาททั้งในเรื่อง Hazbin Hotel ในฐานะตัวละครสมทบตัวหลัก ส่วนในเรื่อง Helluva Boss เขาก็จะพอมีถูกกล่าวถึงอยู่บ้าง เพราะเป็นราชาแห่งนรก เราก็จะขอเรียกแบบควบไปเลยละกันว่าจักรวาลนรกของ Lucifer นั้นมีชื่อว่าจักรวาลเฮลบิน จากคำว่า Has Been กับ Helluva ก็แล้วกันเนอะถือว่าเข้าใจตรงกันนะครับทุกคน และถ้าใครที่หลงมาดูคลิปของเรา แล้วอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลย
Take your little friends and go home! Please.
Lucifer Morningstar คือเทวดาตกสวรรค์และเป็นตัวละครสมทบตัวหลักในเรื่อง Hazbin Hotel ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในตอน Dad Beat Dad เขาเป็นพ่อของชาลี Morningstar และเป็นสามีของลิลิธมีศักดิ์ไปถึงราชาแห่งนรก และเป็นหนึ่งใน Seven Deadly Sins ด้วยทำให้แม้ว่าเขาจะโผล่มาแค่ไม่กี่ตอน แต่ทุกเหตุการณ์ในเรื่องย่อมจะต้องมีคนพูดถึงเขาอยู่เสมอ โดยตัวละครของ Lucifer นั้นเป็นตัวละครที่อ้างอิงและดัดแปลงจากตำนานของพระคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ปนเปไปกับเรื่องเล่าปรัมปราในอดีตครับ ซึ่งก็เหมือนตัวละครส่วนใหญ่ในจักรวาลนี้นั่นแหละที่ล้วนอ้างอิงมาจากตำนานปีศาจและเหล่าเทวทูตที่มีเรื่องเล่าอยู่จริง ๆ อย่างพวกลิลิธอดัมกับอีฟเหล่าเจ็ดมหาปีศาจสัญลักษณ์แห่งบาปเจ็ดประการเหล่าเทวทูตชั้นเซราฟีม หรือกระทั่งตัว Lucifer Fallen Angel เองก็ตาม โดยเรื่องราวของ Lucifer ในไบเบิลนั้นเป็นหนึ่งในตำนานที่มีชื่อเสียงมากๆของทางฝั่งตะวันตก เขาเป็นตัวแทนแห่งความชั่วร้าย และเป็นหนึ่งในตัวตนของบาปทั้ง 7 ประการด้วย โดย Lucifer นั้นเป็นตัวแทนของ pride หรือที่หมายความว่าเย่อหยิ่ง อารมณ์แบบพวกอีโก้สูง ไม่ฟังใคร และคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดนั่นเอง นอกจากนี้บาปทั้ง 7 ที่เราว่าไปในจักรวาลเฮลบินนี้ก็มีกลุ่มนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ภายใต้ชื่อ Seven Deadly Sins ที่แต่ละคนจะเป็นตัวแทนของบาปทั้ง 7 นั่นเอง ซึ่งกลุ่มนี้เรียกว่าแต่ละตัวคือร้ายกาจมากๆ ถ้าเทียบ rank ในนรกก็น้องๆชาลีกับลิลิธเลยนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ยังปรากฏไม่ครบทุกตัวนะครับ ว่าแต่มีใครอยากรู้เรื่องราวของแก๊งนี้เพิ่มเติมไหมคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟัง โดยชื่อของ Lucifer นั้นมีที่มานะครับ มันมาจากคำละติน 2 คำผสมกัน คือคำว่า lux ซึ่งแปลว่าแสงสว่าง และ ferret ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ซึ่งแปลว่าผู้นำพา แล้วเมื่อเรานำคำสองคำนี้มารวมกันก็จะได้ความว่าผู้นำพามาซึ่งแสงสว่าง เพราะงั้นถ้าแปลในบริบทนี้ก็จะหมายถึงเทพ Lucifer ผู้เป็นอัครเทวทูต และนำมาซึ่งแสงสว่างแห่งความหวัง หรือพูดง่ายๆ เขาเป็นเหล่าเทวทูตชั้นสูงที่มอบความหวังให้ชาวสวรรค์นั่นแหละครับ เขาถูกสร้างมาจากแสงสว่าง ซึ่งมีอำนาจยิ่งใหญ่รองลงมาจากพระเจ้าเลยทีเดียว แต่ตามตำนาน Lucifer นั้นหยิ่งผยองในอำนาจและความยิ่งใหญ่ของตัวเอง และเกิดทำเรื่องที่ไม่สมควรทำที่สุด Lucifer มีความคิดที่จะกบฏต่อพระเจ้า จึงถูกลงโทษเนรเทศให้ตกสวรรค์จนกลายเป็น Fallen Angel หรือเทวทูตตกสวรรค์นั่นแหละครับ และก็ต้องกลายมาเป็นปีศาจในที่สุด ซึ่งเหตุผลที่ Lucifer ต้องกลายมาเป็นปีศาจเพราะเขาเคยเป็นเทพชั้นสูงมาก่อน ก็เลยถูกยกให้เป็นเทพแห่งความตาย หน้าตาน่ากลัวนั่นเอง แต่ว่านั่นก็เป็นตัวบ่งบอกพลังอำนาจของ Lucifer ได้ดีเช่นกัน เพราะมีเพียงแค่พระเจ้าที่สูงกว่าเทวทูตชั้นเซราฟีมเท่านั้นที่เก่งกว่าเขา เพราะงั้นไม่ต้องสงสัยในพลังอำนาจของ Lucifer อีกต่อไปแล้ว เขาเป็นดั่งหัวใจสำคัญของนรกทั้งในตำนานและในเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าจักรวาลเฮลบิน เขาเป็นถึงราชาแห่งนรกที่มีอำนาจสูงที่สุดในนรกของเรื่องนี้แล้ว โดยเรื่องราวของ Lucifer ในจักรวาลเฮลบินก็จะคล้ายกับตำนานที่ว่ามาเลยครับ แต่จะดัดแปลงนิดหน่อย โดยเขาเป็นเทวทูตตกสวรรค์ชั้นเซราฟีมก็จริง แต่ไม่ใช่เพราะความเย่อหยิ่ง วงเล็บนิดนึง แต่อาจจะใช่ก็ได้นะ เพราะเรื่องไม่ได้ขยายให้เรารู้ขนาดนั้น แต่ถ้าดูจากตัวตนที่เป็นหนึ่งใน7บาป ก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้อยู่ Lucifer ในเรื่องนี้นั้นมีไอเดียบรรเจิดอยากทำนู่นทำนี่ แต่มักจะขัดใจผู้ใหญ่ก็เลยได้แต่ยืนมองเทวดาตนอื่นอยู่ห่างๆ แต่ว่าวันหนึ่งเหล่าเทวดาได้ให้กำเนิดมนุษย์คู่แรกอย่างอดัมกับลิลิธขึ้นมา แต่ลิลิธนั้นไม่ยอมตกอยู่ในอำนาจของอดัมและวิ่งหนีออกมาในสวนอีเดนจนได้มาเจอกับ Lucifer ทั้งคู่นั้นตกหลุมรักกัน และปรารถนาจะมอบพลังแห่งความรักที่บริสุทธิ์ให้กับเหล่ามวลมนุษย์ Lucifer เลยมอบผลไม้แห่งปัญญาให้กับอีฟเจ้าสาวคนใหม่ของอดัมแต่ทว่านั่นคือความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดเพราะผลไม้นั้นมาพร้อมกับคำสาปที่ทำให้มนุษย์สามารถรู้ผิดชอบชั่วดีได้ และเริ่มทำตัวฉลาดขึ้น เมื่อเป็นแบบนั้นอีกไม่นานมนุษย์ก็จะเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเอง ซึ่งจะเปิดช่องโหว่ให้ความชั่วร้ายแทรกแซงเข้ามาอย่างโลก จนก่อเกิดเป็นอาณาจักรใหม่แห่งความมืดและบาปที่เราเรียกกันว่านรกนั่นเอง และทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้น นรกได้ถือกำเนิดขึ้นจากฝีมือของ Lucifer กับลิลิธจะเห็นว่า Lucifer เวอร์ชันนี้จะถูกดัดแปลงให้ต่างจากตำนานนิดหน่อยนะครับ คือเขาไม่ใช่คนที่หยิ่งผยองจนคิดจะล้มล้างขนาดนั้น ใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการจะดีกว่า เพราะงั้นจะบอกว่าเป็นกบฏคิดล้มล้างสวรรค์แบบในตำนานว่าไว้เลย มันก็ดูจะไม่ใช่ซะทีเดียว เพราะ Lucifer คนนี้ดูจะหวังดีจริงๆ แต่กลับเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้น อาณาจักรแห่งความชั่วร้ายที่ชื่อว่านรกนี้ ส่งผลให้กฎเกณฑ์ที่สวรรค์สร้างขึ้น ให้ทุกคนทำแต่ความดีพังทลายลงมา และเพื่อเป็นการทำโทษ Lucifer และลิลิธถูกเนรเทศให้ลงไปอยู่ในหลุมดำที่ทั้งคู่สร้างขึ้น และไม่ยอมให้พวกเขาได้เห็นความดีของมนุษย์อีกเลย Lucifer ที่เฝ้ามองแต่การกระทำของคนโฉดก็รู้สึกละอายในตัวเอง และเริ่มหมดฝันลงเรื่อยๆทำให้เขากลายเป็นคนเก็บตัว แม้จะมีพลังอำนาจที่มากก็ตาม สุดท้ายก็เลยหายหน้าหายตาไปจากครอบครัว และไม่ค่อยสนิทกับลูกสาวอย่างชาลี หลังแยกทางกับลิลิธด้วย ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเป็นเทวทูตตกสวรรค์ที่ขาดความมั่นใจ คิดว่าลูกจะไม่รักไม่อยากคุยด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่ปา Lucifer ทำทุกอย่างได้เพื่อลูกไม่ว่าลูกจะขออะไรก็ตาม ซึ่งถ้าเราลองมาคิดย้อนกลับไปเนี่ย Lucifer ในจักรวาลนี้เป็นตัวละครที่น่าสงสารมากๆนะครับหลังถูกถีบตกจากสวรรค์ชีวิตก็เปลี่ยนทันทีจากทำดีมาโดยตลอดกลายเป็นไม่ได้เห็นความดีอีกเลยและต้องมาปกครองเหล่าคนชั่วที่ตัวเองสร้างขึ้นโดนเมียทิ้งมีลูกก็อยู่กับลูกไม่ได้ตัวเองต้องทำหน้าที่ราชาแห่งนรกเป็นตัวแทนของคนบาปแห่งความเย่อหยิ่งใน Seven Deadly Sins แถมตัวเองสถานะก็เป็นถึงราชาแห่งนรกอีกไม่มีใครอยากจะคุยด้วยอยากแตะต้องด้วยอยู่แล้วเพราะยศถาบรรดาศักดิ์มันต่างกันเกินไปเพราะในความเป็นจริงเนี่ยการพูดจาดูหมิ่นหรือไม่เข้าท่าต่อองค์ราชาอาจจะถูกลงโทษรุนแรงถึงขั้นประหารได้เลยความคิดนี้ถูกสลักจิตในดวงวิญญาณทุกดวงทั้งที่จริง Lucifer ไม่ใช่คนที่เผด็จการแบบนั้นนะครับออกแนวใจดีซะด้วยซ้ำนั่นก็เลยทำให้การคุยแต่ละครั้งจะเป็นการคุยแบบเป็นทางการเท่านั้นและนั่นยิ่งเสริมให้ราชาองค์นี้เป็นโรคซึมเศร้าหนักกว่าเดิมจนต้องสร้างเพื่อนมาคุยด้วยและเพื่อนคนนั้นก็คือเหล่าเป็ดยางทั้งหลายนั่นเองแหละครับซึ่งก็มีเป็ดหลายเวอร์ชันด้วยนะและโดยเหตุนี้กับจิตที่ไม่ปกติแบบนั้นป๊า Lucifer ก็เลยเป็นตัวละครที่ขาดขาดเกินเกินเวลาดีดก็จะดีดเป็นพิเศษหรือถ้าเวลาซึมก็จะหดหู่ซะน่าสงสารเลยแหละครับแต่ถ้าว่าโดยรวมนั้นถือว่าป๊าลูเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์และมีใครหลายคนปักให้เป็นเมนกันเยอะเลยจริงไหมล่ะครับ
Sorry I wasn't here sooner.
ดีไซน์ภาพรวมของตัวละคร Lucifer นั้นคือแกจะเป็นราชาเวอร์ชั่นมินิครับ เพราะแกสูงเพียงแค่ 170 กว่าๆเท่านั้น ซึ่งคนอาจจะคิดว่าก็สูงพอประมาณแล้วนี่นาแต่ความจริงพวกเขาคือเทวทูตนะครับ มันควรจะต้องสูงกว่านี้ ดูขนาดชาลีดิยังสูงกว่าแกเยอะเลย หรือไปดูพวกอลาสเตอร์ วอกซ์ วาวพวกเนี้ยก็เล่นสูงไป 200 กว่าบวกๆเลย ก็เลยพูดได้ว่า Lucifer นั้นเป็น king ที่ตัวเล็กตะมุตะมิมากๆ สวนทางกับพลังที่เวอร์วังจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แกก็ขยายร่างได้อยู่ดี ขณะที่ด้านอายุนั้นแน่นอนไม่มีใครรู้อายุที่แท้จริงว่าเขาอยู่ในสวรรค์มานานเท่าไหร่แล้ว แต่ที่รู้ก็คือเขามีอายุมากกว่าโลกเราแน่นอน เพราะเขาอยู่ในช่วงที่อดัมกับอีฟเพิ่งเกิดนั่นเองแหละครับ Lucifer Morningstar เป็นเทวดาที่มีรูปร่างค่อนข้างเพรียว เหมือนกับลูกสาวอย่างชาลีนี่แหละ ผิวขาวเหมือนกัน มีแก้มแดงๆ ผมสีบลอนด์อ่อนๆ มีไฮไลท์นิดหนึ่ง โดยที่บริเวณตาขาวจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ รูม่านตาสีแดงเลย แล้วก็เปลือกตาสีม่วงด้วยนะครับปากของ Lucifer นั้นถูกออกแบบให้มีฟันแหลมต่างกับชาลี พวกเสื้อผ้าอะไรของป๊าเนี่ยก็เรียกว่าตัดเย็บอย่างเนี้ยบ โดยชุดจะเป็นคุมธีมสีขาวแดง สวมหมวกที่เป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่ยังเป็นเทวทูต โดยมีแอปเปิลแดงติดอยู่บนหมวกด้วย เพราะแอปเปิลต้องมาพร้อมกับปีศาจอยู่แล้ว เขายังสวมรองเท้าบูทยาวถึงเข่าสีดำที่เสริมส้นหน่อยๆ แถมยังสวมแหวนทองคำซึ่งก็น่าจะเป็นแหวนแต่งงานของเขาอีกด้วยนะและโดยปกติแล้วจะเห็น Lucifer ถือไม้เท้าสีดำที่มียอดแอปเปิลซึ่งเข้าคู่กับหมวกของเขาพอดี เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คุมธีมชุดอย่างน่าสนใจตัวหนึ่งเลยแหละครับต่อเมื่อเขาแปลงร่างเป็นปีศาจเต็มตัว Lucifer ก็จะมีปีกสีขาวแดงที่ใหญ่และน่าเกรงขามมากๆ และยังมีเขางอกออกมา โดยที่มีลูกไฟอยู่ตรงกลางด้วย และดวงตาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีและดุขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และยังมีหางสีดำมีหนามแหลมที่ปลายเป็นรูปสามเหลี่ยม และคล้ายหัวใจสีแดงอยู่ตรงกลางด้วย ซึ่งก็เป็นหางของ devil นั่นแหละครับแถมยังมีดวงตาปรากฏที่ด้านในของเสื้อ Lucifer ด้วยนะ และร่างกายก็จะเปล่งประกายสีขาวนวลอีกด้วย เป็นอีกตัวละครที่เวลาแปลงร่างเป็นปีศาจแล้วเท่ จัดๆเลยแหละครับในขณะที่ตอน pilot รูปร่างหน้าตาของ Lucifer นั้นก็จะคล้ายกันนั่นแหละ มีต่างกันก็แค่รูม่านตาที่เป็นสีดำแทนสีแดงแค่นั้นเองที่เหลือเหมือนเดิมเป๊ะ ในด้านบุคลิกภาพของ Lucifer เจ้าแห่งนรกนั้น แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นถึงราชาแห่งนรกเลยนะ คือยิ่งใหญ่มากๆ แต่ตัวเองกลับทำตัวเป็นกันเอง ธรรมชาติ แล้วก็friendly มากๆด้วย ผิดกับผู้มีอำนาจที่เราเคยเห็นมาเลย ซึ่งจะสังเกตได้เลยว่าเขามี energy ที่ล้นมากๆ คุยเก่ง ชอบร้องเพลง แต่ก็อ่อนไหวแล้วก็sensitive ด้วยในเวลาเดียวกัน ใช่ครับ ถ้าถามว่าชาลีได้ใครมา ก็ไม่ต้องสืบเลย เหมือนกันเป๊ะเลยพ่อลูก Lucifer นั้นเป็นคนที่ทะเยอทะยานสูงมากๆครับ มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ หัวใจโอบอ้อม ตามที่ชาลีได้อ่านในหนังสือ The Story of Hell แต่อย่างที่เล่าไป คนจ้างฝันกลับหมดฝันเพราะดันเผลอทำเรื่องที่ผิดพลาดใหญ่หลวง และละทิ้งอุดมการณ์ไป เขาตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้าหนักมากๆ ถ้าไม่มีเป็ดแล้วก็แย่แน่ๆ Lucifer นั้นเป็นพวกที่ปากไวกว่าสมองครับ ชอบพูดอะไรแบบไม่คิดทำให้มีซีนเสลออยู่หลายรอบ ในตอนที่ปรากฏตัว ซึ่งซีนไฮไลท์ก็จะเป็นช็อตไหนไปไม่ได้ ก็ตอนเปิดคลิปนั่นแหละ ที่ทำเอาความน่าเกรงขามหายไปเกลี้ยงเลย แต่ก็แก้สถานการณ์พอได้อยู่ละมั้ง เพราะตัวเองพูดมากไงทำให้เกือบหลับ แต่ก็กลับมาได้ทุกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาที่ต้องเอาจริงนั้น Lucifer ก็เป็นเทวทูตตกสวรรค์ที่ไร้ความปราณีกับคนที่ไม่สมควรให้ความเมตตาเช่นกัน เหมือนที่สู้กับอาดัมเรียกว่าสาวหมัดไม่ยั้งจนอาดัมยับเลย แถมปากแกเนี่ยก็แซบไม่เบา มีการล้อเลียนเรื่องที่ลิลิธเกลียดอดัม มีการบอกด้วยนะครับว่าเขากับอีฟที่เป็นเมียใหม่อดัมเนี่ยมี something กันแล้วด้วย แต่หลังจากซัดจนหนำใจก็ขู่อดัมไปหนึ่งทีแบบดุดัน แต่สุดท้ายก็เย็นลงแบบกระทันหัน เหมือนพวกอารมณ์แปรปรวนยังไงอย่างนั้น แต่ถ้าว่าแม้จะพึ่งพาได้จริง แต่เขาล้มเหลวในการเป็นพ่อที่ดีมากๆ Lucifer คือตัวอย่างของพ่อที่รักลูกสุดหัวใจ แต่กลับหมกมุ่นแต่ปัญหาของตัวเอง ไม่โทรหาลูก ไม่ทำอะไรทั้งนั้น วันๆสร้างแต่เป็ดยางอย่างเดียว แต่เมื่อชาลีโทรมาขอความช่วยเหลือให้นัดพบกับสวรรค์ให้ ถึงค่อยตื่นเต้นที่ลูกโทรหา แต่ตัวเองกลับจำไม่ได้ซะงั้นว่าลูกอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ แล้วยังลืมโปรเจกต์ Hazbin Hotel ที่ลูกเคยเล่าให้ฟังเมื่อหลายเดือนก่อนด้วย คือไอ้รักเนี่ยมันก็รักครับ แต่ไม่ได้สนใจลูกเลย ซึ่งทั้งคู่แต่ก่อนคือสนิทกันมากนะ ตอนชาลียังเป็นเด็ก แต่พอโตขึ้นกลับห่างเหินกันไป หลังจากแยกทางกับลิลิธหนำซ้ำความเป็นราชาแห่งนรก ก็ไม่ได้ช่วยให้วิญญาณในนรกเกรงขามแกเลยสักนิด เพราะปล่อยปละละเลย ไม่ได้ดูแลระเบียบของนรก แถมปล่อยให้วันล้างบางเกิดขึ้นอีกต่างหาก ถ้าเทียบกับชาลีคือคนละขุมเลยแหละครับ นั่นส่งผลให้ชื่อของเขาไม่ค่อยมีเครดิตสักเท่าไหร่ แม้ชาวนรกจะรับรู้ถึงพลังอันแข็งแกร่งของ Lucifer ก็ตาม ซึ่งภายหลังก็มีการเปิดเผยว่าป้า Lucifer แกไม่ชอบคนในนรก เพราะเชื่อฝังหัวว่าคนที่นี่หัวรุนแรง ชอบทำลายล้าง ที่นรกถึงเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง แถมเหมารวมว่าดวงวิญญาณในนรกเป็นพวกชั่วร้ายอีกด้วย เขาไม่เชื่อว่าคนที่นี่จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และไม่แคร์ด้วยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แม้จะเป็นวันล้างบางก็ตาม Lucifer พยายามบอกลูกสาวว่าโปรเจกต์นี้จะไม่ได้ผล และสวรรค์ก็จะไม่รับฟัง แต่ความหัวดื้อกับความมุ่งมั่นที่ได้จากพ่อเนี่ย สุดท้าย Lucifer ก็ต้องยอมลูกสาวอยู่ดี คือป้าลูทำทุกอย่างได้เพื่อลูกสาว ขนาดบอดี้การ์ดอย่างแลสเซลกับแดสเซลยังโดนตำหนิถ้าปกป้องชาลีไม่ดีพอ แต่จริงๆ ก็เป็นเพราะตัวเองนั่นแหละที่ไม่ดีพอเองซะมากกว่า ขนาดอลาสเตอร์ที่มาทีหลังเนี่ยยังดูแลชาลีดีกว่าพ่อตัวเองเลย ตรงเนี้ยก็เป็นข้อยืนยันได้ว่า Lucifer นั้นก็ยังเป็น Lucifer อยู่ดี เขายังคงเป็นจอมปีศาจที่หยิ่งผยอง เหมือนที่ตัวเขาเป็นหนึ่งในบาปทั้ง 7 เจ้าแห่งไพรนั่นแหละครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามทั้งหมดทั้งมวลนี้ Lucifer ก็เป็นตัวละครที่รักลูกสาวมากๆพร้อม support ทุกเรื่อง เพียงแต่เขาทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอก็เท่านั้น คือใครๆมันก็ต้องมีเรื่องที่เคยทำผิดพลาดทั้งนั้นแหละครับ แม้แต่จะเป็นราชาแห่งนรกก็ตาม และสุดท้ายแม้เขาจะเป็นปีศาจที่มีอัตตาเต็มเปี่ยมกับคนอื่น แต่กับลูกสาวนั้นเขากลับอ่อนโยน รับฟังลูก แม้จะเป็นเรื่องที่ไม่เห็นด้วยก็ตาม บ่งบอกว่า Lucifer นั้นเป็นตัวละครที่มีมิติตัวหนึ่งเลย คือลำเอียงให้ลูกสาวคนเดียว แต่ไม่ขอฟังใครเลยนั่นแหละ สมก็เป็นบาปแห่งอัตตาจริงๆนะครับ เป็นตัวละครที่น่าหมั่นไส้แต่ก็มีเสน่ห์จริงๆนั่นแหละครับ
I'll support your dream, whatever lies in store.
And who could ask for
สำหรับ part นี้เราจะไปเจาะลึกพลังของปาลู ที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดรองจากพระเจ้ากันดีกว่า ว่าที่เผยมาตอนนี้แกสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยคือพลังเทวทูต แน่นอน Lucifer ครอบครองเวทมนต์เทวทูตชั้นเซราฟีมที่ทรงพลังมหาศาลอยู่แล้ว ซึ่งตามคำที่วิซี่ป๊อปเคยบอกในไลฟ์นะครับรวมถึงตำนานของ Lucifer ในคัมภีร์ไบเบิลด้วยเนี่ยกล่าวตรงกันว่าพลังของ Lucifer นั้นแข็งแกร่งรองจากพระเจ้าแค่ตนเดียวเท่านั้น แถมปาลูนั้นยังใช้เวทมนต์ปีศาจในฐานะราชาแห่งนรกได้อีกด้วย โดย Lucifer ครอบครองเวทมนต์ปีศาจที่มีพลังอำนาจเหนือกว่าพวก Seven Deadly Sins ตนอื่นๆ เหนือกว่าทั้งดวงวิญญาณที่อัสโกเอเชีย ในเรื่อง Helluva Boss หรือแม้กระทั่งลิลิธและชาลีอีกด้วย เพราะงั้นเพียงแค่มี 2 ข้อนี้ พลังเทวทูตรองจากพระเจ้ากับเวทมนต์ปีศาจที่เหนือที่สุดในนรก ก็คงไม่มีอะไรต้องสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่า who is the boss ตัวจริง ซึ่งไอเรื่องขอบเขตพลังเนี่ย มันจริงจังขนาดที่มีคนตั้งคำถามใน Reddit เลยนะครับว่า Lucifer นั้นสามารถโซโล่กองทัพเทวทูตล้างบางด้วยตัวคนเดียวได้หรือเปล่า ซึ่งคำตอบทั้งหมดเห็นตรงกันว่าได้อย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลย และยังมีคนเดาด้วยว่าที่อดัมทำข้อตกลงกับลิลิธอาจจะเป็นข้อตกลงที่ไม่ให้ Lucifer ลงมายุ่งกับการล้างบางหรือเปล่า เพราะถ้าปามาทีกองทัพสวรรค์คงมีหนาวแน่ๆ และสุดท้ายก็มาจริง เพราะอดัมดันไปทำร้ายชาลีจนนำไปสู่เหตุการณ์นี้นี่แหละครับขณะที่พละกำลังทางกายภาพของเขานั้นก็เรียกว่าเหนือชั้นกว่าใคร สรีระไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด Lucifer นั้นสามารถตบอดัมแบบยับยับทั้งที่หมอนั่นเพิ่งชนะชาลีกับอลาสเตอร์จอปีศาจแห่งนรกมาหมาดๆอย่างง่ายดายย้ำว่าอย่างง่ายดายเลยนะครับ แต่ป๋าแกเนี่ยก็ตบอดัมอย่างง่ายดายเช่นกัน ซึ่งทีเด็ดก็คือปีกนางฟ้าที่เรียกออกมาได้ตามใจ ซึ่งขนาดของปีกจะใหญ่เล็กไม่เท่ากัน แล้วแต่เขาจะใช้งานด้วย อีกทั้งนอกจากพลังเทวทูตเขาที่เป็นเทวทูตตกสวรรค์ยังใช้พลังของนรกได้ด้วยการแปลงร่างเป็นปีศาจแบบเต็มตัว สุดน่าเกรงขาม และทรงพลังสุดๆ ในตอน Dad Beat Dad Lucifer แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถสร้างประตูมิติได้ด้วย ซึ่งลักษณะประตูมิติของ Lucifer นั้นจะปรากฏเป็นวงแหวนแห่งแสงแวววาว คล้ายกับที่ส่งตัวชาลีกับแว็กกี้ไปที่สวรรค์นั่นแหละครับ ซึ่งบ่งชี้ว่าความสามารถนี้ได้มาจากพลังเทวทูตของเขานั่นเอง Lucifer สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ทันทีนะครับ โดยเราจะเห็นหมอกควันสีแดงประกายทองคลุมตัวเขาก่อนจะหายแวบไป ซึ่งความสามารถนี้เป็นพลังที่เหล่า Seven Deadly Sins สามารถใช้ได้กันหมดทุกตน Lucifer ยังสามารถจำแลงกายเป็นสัตว์ต่างๆได้หลากหลายด้วยนะครับ แต่ก็จะเห็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่ในสัตว์ตัวนั้นๆด้วย ซึ่งมีประโยชน์มากๆ ในการยั่วยุคู่ต่อสู้ เช่น ตอนยั่วอดัมเป็นต้น แถมป้าลูเนี่ยยังขยายร่างกายและลดขนาดร่างกายได้ด้วยนะ ซึ่งดูแล้วเหมือนไม่ใช่มุมกล้อง แต่ป้าแกขยายร่างกายจริงๆอะนะครับ Lucifer เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถเสกอะไรก็ได้ออกมา เหมือนกับที่อลาสเตอร์ทำบ่งบอกว่าพลังนั้นอาจเป็นพลังของทูตสวรรค์หรือเปล่า แต่อลาสเตอร์ใช้ได้ยังไง อันนี้แหละเป็นคำถามที่น่าสงสัย ไม้เท้าแอปเปิลของ Lucifer นั้นเหมือนจะเสกน้ำแอปเปิลออกมาได้ด้วยนะครับ ก็ตอนที่ร้องเพลงบลัฟกับปีศาจวิทยุนั่นแหละ Lucifer สามารถแยกร่างได้ด้วย ไม่เชื่อดูฉากนี้แหมทำเป็นแยกเงาพันร่างเลยนะครับเนี่ย Lucifer สามารถควบคุมไฟนรกได้ สร้างบอลไฟได้ หายใจเป็นไฟได้หมด แถมยังเป็นคนที่มีทักษะด้านดนตรีที่ยอดเยี่ยมเหมือนกับลิลิธและก็ชาลีด้วยนะครับ เขาเป็นคนชอบร้องเพลง และเล่นไวโอลินกับหีบเพลงให้เราได้เห็นด้วย ส่วนงานฝีมือนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงการสร้างเป็ดยังไงแหละครับผม และสุดท้ายแม้จะมีเวทมนต์ระดับโคตรโกงป๋าแกยังเก่งเรื่องการต่อสู้ระยะประชิดอีกต่างหากนะครับเรียกว่าเป็นตัวละครที่ทรงพลังและครบเครื่องที่สุดที่ปรากฏตัวในเวลานี้เลยแหละครับ และนั่นหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าถ้าแกไม่ไปเป็นตัวร้ายซะเอง เรื่องราวในอนาคตก็ต้องมีวายร้ายที่เก่งกว่านั่นเองแหละครับ หลายคนเดาว่าอาจจะเป็นลูนะ แต่ยังไงก็ขออุบเอาไว้ก่อนดีกว่า และต่อไปนี้ก็จะเป็นเกร็ดน่ารู้นอกเรื่อง Hazbin Hotel เกี่ยวกับป้า Lucifer กันนะครับ ใครที่เป็นเมนตัวละครนี้ห้ามพลาดช่วงนี้เด็ดขาดเลยนะครับ ช่วง pilot Lucifer และครอบครัวนั้นไม่ได้มีนามสกุลว่า Morning Star นะครับ แต่ยังใช้ชื่อว่า Magni อยู่เลย จนมาเปลี่ยนในภายหลัง อ้างอิงจากชื่อของ Lucifer ที่มาจากภาษาละติน 2 คำผสมกัน จนได้ความหมายว่าผู้นำพามาซึ่งแสงสว่าง นั่นก็เลยทำให้นามสกุลของเขามีชื่อว่า Morning Star หลังจากตอน pilot นั่นเองแหละครับ Lucifer มีพื้นฐานมาจากตัวละครในพระคัมภีร์ไบเบิลที่มีพื้นหลังใกล้เคียงกันมากๆ ในฐานะ Fallen Angel นั่นเอง ตามตำนานในพระคัมภีร์ไบเบิล Lucifer เคยถูกตีความว่าเป็นซาตานด้วยนะครับ แต่ในจักรวาลเฮลบิน Lucifer กับซาตานนั้นแยกเป็นตัวละครของตัวเองเลย ซึ่งอยู่ในพวก Seven Deadly Sins เหมือนกันนั่นเอง โดย Lucifer เป็นตัวแทนของบาปแห่งความหยิ่งผยอง ในขณะที่ซาตานเป็นตัวแทนของบาปแห่งความพิโรธ Lucifer นั้นเป็น Seven Deadly Sins ตนแรกที่ปรากฏใน Hazbin Hotel และเป็นตนที่ 4 ที่เปิดตัวในแฟรนไชส์แบบภาพรวม ซึ่งก็คือเรื่อง Helluva Boss นั่นเอง ส่วน Seven Deadly Sins ที่เปิดตัว 3 ตนก่อนหน้านี้ก็คือเบลเซบับ แมมมอน แล้วก็แอสโมเดียสที่ปรากฏในเรื่อง Helluva Boss ในเพลง More Than Anything เราจะเห็นภาพของเหล่าเทวดาชั้นเซราฟิมทั้ง 7 ตน ซึ่งมี Lucifer เคยเป็นหนึ่งในนั้นด้วย โดยมีลูกศรรุมจิ้มมาที่เขาเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาถูกถีบออกมาจากเทวทูตชั้นนี้นั่นเอง ซึ่งปัจจุบันเราได้พบเทวทูตชั้นสูงถึง 3 ตนเข้าไปแล้ว คือเซล่า เอมิลี่ และอดีตอย่าง Lucifer นั่นเองแหละครับ เราจะเห็นว่าลูกแอปเปิลซุกอยู่ในปีกหมวก และที่ปลายไม้เท้าของ Lucifer ซึ่งจะอ้างอิงถึงเรื่องราวของอาดัมกับอีฟที่กินผลไม้แห่งปัญญา ตามคำชักชวนของซาตานนั่นเองแหละครับ และตามคำบอกเล่าของฟาวติสทีมงานคนสำคัญ เขาได้บอกไว้ว่าของว่างสุดโปรดของ Lucifer คือแอปเปิลคาราเมล ในตอนที่ Lucifer เจอแว็กกี้ครั้งแรก เขาจะเรียกเธอว่าแม็กกี้ด้วย ซึ่งก็เป็นการเรียกผิดนะครับ
So do I! We have so much in common! You put her there, Maggie. <laughs>
มีฉากที่ลูทบอกเป็นนัยในตอน Overture และอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในตอน Dad Beat Dad ด้วยว่า Lucifer นั้นทำงานร่วมกับเทวทูตล้างบางและสวรรค์ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการกวาดล้าง ลูทยังระบุด้วยว่าเธอนั้นไว้ชีวิตชาลีจากคำขอของ Lucifer เพื่อให้พวกเธอกับอดัมได้รับอนุญาตให้สังหารคนบาปตามข้อตกลงของสวรรค์อีกด้วย เหตุเพราะป๊าแกไม่สนวิญญาณที่นรกเลยสนแค่ลูกสาวอย่างเดียวนั่นแหละครับตามที่วิปซี่ป๊อปได้กล่าวเอาไว้ Lucifer นั้นสามารถเล่นเครื่องดนตรีหลายประเภทได้ แต่ถ้าถามว่าอันไหนที่เซียนจริงๆก็น่าจะเป็นอันนี้แหละครับแหม่หน้าตาขึงขังเชียวนะ ในตอน Dad Beat Dad Lucifer แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่ถนัดซ้ายครับเพราะเล่นเครื่องดนตรีด้วยมือซ้าย และถือไม้เท้าไว้ในมือซ้ายอีกด้วย ตรงนี้อ้างอิงจากความเชื่อเรื่องโชคลางของชาวคริสเตียนนะครับที่เชื่อว่ามือซ้ายมักเกี่ยวข้องกับความชั่วร้าย ใน Helluva Boss ตอนลูลูแลนด์เราจะรู้ว่าป๋าแกเป็นเจ้าของสวนสนุกที่ชื่อว่าลูลูเวิลด์ด้วย และในตอนเดียวกันมีการเปิดเผยว่าสวนสนุกนั้นที่มีเครื่องเล่นสวนสนุกที่ชื่อว่า Fun House มันจะมีรูปลักษณ์ภายนอก หรือพวกประตูทางเข้าเนี่ยเป็นหัวของ Lucifer ด้วย ซึ่งก็เป็นข้อยืนยันว่าแกเป็นเจ้าของสวนสนุกนี้จริงๆแหละครับ Lucifer นั้นมีเป็ดยางจำนวนมากย้ำว่าแบบมากมากๆเลยครับ Lucifer มีแลเซลกับแดเซลเป็นบอดี้การ์ดของตระกูล โดยปัจจุบันถูกสั่งให้ไปปกป้องชาลี และยังมีแมวกีกี้ที่เป็นสัตว์เลี้ยงโบราณของตระกูลอีกด้วย ในคฤหาสน์ของเขานอกจากภาพถ่ายมากมายของชาลีและลิดิสแล้ว เขายังมีภาพของตัวเองกับเฟเดริกฟอนเอลดริชและยังมีรูปถ่ายของซิเวทานวอนเอลดริชคู่กับชาลีที่ว่ากันว่าสองคนนี้เคยกุ๊กกิ๊กกันด้วยในตอน The Show Must Go On Lucifer บอกเป็นนัยว่าเขามี something กับอีฟซึ่งไม่มีข้อยืนยันว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ หรือว่าทั้งหมดเป็นแค่การพูดยั่วให้อดัมโกรธเฉยๆ ก็ไม่รู้ เสียงริงโทนในโทรศัพท์ของ Lucifer คือเพลง Entry of the Gladiators ซึ่งเป็นเพลงคลาสสิกที่ขึ้นชื่อเรื่องเอาไปใช้กับการแสดงละครสัตว์อยู่บ่อยๆ ซึ่งก็เหมาะกับธีมการแต่งตัวของป๊าแกพอดี
Daughter, daughter calling. Daughter, daughter calling? Oh, huh.
ในช่วงแรกวิซี่ป๊อปได้บอกว่าการดีไซน์ตัวละคร Lucifer นั้น คือจะให้เขาเป็นเพียงแค่ปีศาจเท่านั้น คือแค่เป็นปีศาจดื้อๆเลยครับ แต่ในภายหลังเธอก็เฉลยว่าจริงๆ ไม่อยากบอกอะไรมากเท่าไหร่ เพราะกลัวว่า spoil จะหลุดออกไปว่า Lucifer นั้นเป็นคนยังไง มีตัวตนแบบไหนนั่นเองโดยใน stream วิซี่ป๊อปเคยพูดเอาไว้ด้วยนะครับว่า Lucifer นั้นมีอะไรที่เหมือนกันกับวิลลี่วองกามากๆ แถมยังบอกว่าหมอนั่นมีไอ้จ้อนฉุดฉาดด้วย ซึ่งก็เป็นไลฟ์เดียวกับที่พูดถึงอลาสเตอร์นั่นแหละ ก่อนซีรีส์จะฉายฟาวซิสบอกว่า Lucifer นั้นเป็นเทวทูตตกสวรรค์ที่ไม่ได้ตัดปีกของเขาออก เมื่อตอนที่ตกลงมาจากสวรรค์และยังสามารถใช้ปีกเหล่านั้นได้เหมือนเดิมด้วย ซึ่งทั้งหมดก็ได้รับการยืนยันในภายหลังเมื่อตอน Dad Beat Dad ได้เปิดตัวนั่นเองฟอร์ติสอธิบายต่อว่าเรื่องราวความรักของ Lucifer นั้นมันน่าสนใจมากๆ คือเขาสรุปพลังของ Lucifer กับลิลิธแบบสั้นๆไว้เลยว่า เบื้องหลังของผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ทุกคนนั้นล้วนเป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่กว่ากล่าวก็คือลิลิธนั้นเป็นหนังกระดูกสันหลังให้ Lucifer ยิ่งใหญ่ได้เท่าวันนี้นั่นเอง ทั้งยังบอกอีกว่าพวกเขารักกันมากๆด้วย คู่นี้เป็นคู่รักที่แสนวิเศษ โดยมีลิลิธเป็นผู้นำครอบครัว Lucifer เป็นดั่งกลไก นำพาครอบครัวไปข้างหน้า คือเรียกว่าทั้งสองคนขาดกันไม่ได้เลย แต่นอกเหนือจากนั้นยังไม่มีใครทราบข้อมูลว่า เพราะเหตุใดคู่รักที่รักกันขนาดนี้ถึงแยกทางกัน ก่อนที่ Lucifer และอลาสเตอร์จะพบกันในซีรีส์เนี่ยวิลซี่ป๊อปคิดว่าคู่นี้จะต้องไม่ถูกกันแน่ๆ ซึ่งมีวิลลี่วองกาเป็นเหยื่ออารมณ์ เพราะขณะที่ Lucifer คล้ายกับพ่อหนุ่มเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตอลาสเตอร์ก็กลับเกลียดหมอนั่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เลยทำให้ความรู้สึกแรกปีศาจวิทยุก็เหม็นหน้า Lucifer ทันที แต่เหตุผลนอกเหนือจากนั้นคิดว่าน่าจะมีแหละนะครับวิลซี่ป๊อปบอกว่าเธอนั้นรู้สึกว่าอลาสเตอร์จะไม่กลัว Lucifer เลยสักนิด แม้ว่า Lucifer จะเป็นตัวละครที่น่าเกรงขามก็ตาม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เธอคิดว่าทั้งคู่จะ respect ซึ่งกันและกัน แม้จะไม่ถูกกันก็ตาม โดยมีชาลีเป็นตัวกลางคอยเชื่อม ซึ่งก็ปรากฏอย่างที่เห็นในซีรีส์จริงๆ ในไลฟ์หนึ่งวิลซี่ป๊อปยังเคยบอกว่ามีเพียงแค่เทวทูตที่มีตำแหน่งสูงกว่าเซราฟิมเท่านั้นที่สามารถสังหาร Lucifer ได้ และความจริงเหนือกว่าเซราฟิมก็คงไม่มีใครแล้วแหละนอกจากพระเจ้านั่นเองวิลซี่ป๊อปและฟาวติสบอกว่า Lucifer นั้นมีพลังที่มากกว่าอลาสเตอร์มากๆ แบบมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่เราพูดไปในเรื่องขอบเขตพลังนั่นแหละ อันนี้เป็นคำยืนยันจากปากของผู้สร้างเองเลยนะครับ เมื่อถามถึงจุดยืนของ Lucifer เกี่ยวกับนรก ฟาวติสกล่าวว่าพวกเขาไม่คิดว่า Lucifer จะใส่ใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่านรกมันเป็นเหมือนคณาธิปไตยที่ปกครองโดยพวกขาใหญ่ไปแล้ว และ Lucifer ที่เป็นถึง king ก็ไม่ได้มีบทบาททางการเมืองมากนัก แต่ทำหน้าที่เพื่อรักษาสถานะที่เป็นอยู่ ก็เท่านั้น คือมี king ไว้ แต่ไม่ได้ลงมายุ่งเบื้องล่างนั่นแหละครับฟาวติสยังเป็นคนแรกด้วยที่บอกเป็นนัยว่า Lucifer นั้นอาจกำลังช่วยเหลือในการขุดรากถอนโคนรก แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อย่างน้อยก็ในตอนนี้ และถ้าหากมันเป็นแบบนั้นขึ้นมาจริงๆ จะทำให้ชาลีกับ Lucifer ผิดใจกันแน่ๆ เพราะอุดมการณ์นั้นต่างกันอย่างชัดเจน ขณะที่ลูกสาวต้องการสร้างโรงแรมแฮสบินขึ้นมา เพื่อทำให้นรกดีขึ้น ซึ่งเป็นแก่นหลักของเรื่องนี้เลย แต่ตัวพ่อที่เป็นราชาแห่งนรก กลับต้องการทำลายล้างนรกให้ราบคาบซะงั้น เพราะเชื่อว่าวิญญาณร้ายไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ คือมันก็น่าสนใจมากๆว่าในซีซั่นต่อๆไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่เดาว่าประเด็นนี้ไม่มีทางหนีพ้นแน่นอน จะต้องเกิดเหตุการณ์วุ่นวายชัวร์ๆแหละ เตรียมใจไว้ให้ดีนะครับทุกคน ชาลีกับ Lucifer ผิดใจกันอย่างแน่นอน confirm เลยแหละครับ
More than anything.
และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของตัวละครที่หลายคนยกให้เป็น main ในเรื่อง Hazbin Hotel แล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลที่ผิดพลาด หรือตกหล่นอะไรไป พวกเราTooney Tunesขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบตัวละครจากเรื่อง Hazbin Hotel กับ Helluva Boss มาเล่าอีกแล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะ และถ้าใครรู้ตัวว่าดูคลิปช่องเราบ่อยๆ แต่ยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ